วงจรของพวก มาร พวกกรรมเก่ากรรมใหม่ พวกจิตผิดประเภท ที่ทำให้เราจิตละออกจากความเพียร ไม่มีความเพียร ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีสายทานของบุญที่เป็นอริยะในใจที่อยากจะได้ อยากจะ จู่โจม ให้จิตเปรตจิตมารจิตหาซาตานจิตโลภหลงโกรธอิจฉาปองร้ายหาฆาตจองเวรที่เป็นวิชามืดบอดเรียกว่าอวิชชาครอบงำทำให้เราหลงกลไกของโลกมนุษย์นี้คิดว่าตัวเองจะตายยากคิดว่าตัวเองจะไม่ตาย คิดว่าตัวเองต้องเสี่ยงดวงไปเพื่อที่จะ ให้ชีวิตยืนยงอยู่ได้ด้วยมีศักดิ์ศรีด้วยมีเงินเป็นมหาเศรษฐี มันก็จะเป็นการเข้าไปอยู่ในรอยเดิมที่เรียกว่ารอย เสพทุกข์ไม่สิ้น เสพตัณหาไม่สิ้น เสพความยุ่งยากวุ่นวาย มีเครื่องรบกวนอริยะอยู่ตลอด